ช่วยด้วยครับทุกคน คนเราพูดอะไรแล้วต้องทำให้ได้นะครับ ผมสัญญากับพี่เขาไว้ว่า วันเกิดปีปีนี้ ผมจะให้ทุเรียนพี่สามภูจุกๆ วันนี้ก็จัดทุเรียนทองคำให้พี่เขาสามภูเลยนะครับ แต่ว่าพี่เขาบอกว่า เอางี้ละกัน พี่จะกินให้เด็กมันดู เห็นเด็กๆมายืนดู พี่เขากินทุเรียนหน้าร้านแบบเพียบเลยนะครับ คนอื่นก็แบบมองไปหมดเลยนะครับว่าเฮ้ย ใครวะ เอาทองมาปิดที่หน้ามานั่งกินทุเรียนหน้าร้าน แต่แกก็แปลกแปลกนะครับ แกไม่อายเลยนะครับทุกคน แต่ว่าก็ถือว่าเป็นสีสันของชีวิตนะครับ สนุกสนุกสนานกันไปนะครับ แต่ว่า ผมก็เป็นพ่อค้าคนหนึ่งที่เห็น คนที่เขาได้กินทุเรียนแบบอร่อยอร่อยอย่างเงี้ย เราเป็นคนรักทุเรียนนะเขากินทุเรียนแบบเนี้ย รู้สึกแบบเอ้ยดีใจนะที่แบบว่า ขายทุเรียนแล้วก็เราก็คัดผลไม้ดีๆให้ลูกค้านะครับ และได้นึกภาพออกเลยว่าเวลาลูกค้าซื้อ